Galacta Narrator สาวจากเกม Marvel Rivals มาตามสัญญากับคอนเทนต์ Set Marvel Rivals ครับ อัลบั้มนี้ขอเปิดด้วย Galacta Narrator สาวประจำเกมที่จะทั้งสอนเราเล่นและคอยบอกเราว่าต้องทำอะไรบ้าง และแน่นอนครับ ไม่ว่าจะชื่อและดีไซน์ มันชวนให้นึกถึงตัวตนระดับจักรวาล สิ่งมีชีวิตที่หิวเก่งที่สุดในจักรวาลมาเวลไปทั้งพ่อของ Galacta และท่านพ่อตาของเราทุกคน Galactus จอมเขมือบดาวนั่นเอง แม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวจอมเขมือบดาวนะครับแต่ Galacta เลือกคนละ way กับพ่อครับแทนที่จะไปไล่กินดาวนู้นดาวนี้เหมือนพ่อ Galacta เลือกที่จะย่อไซส์และใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์โลกครับแล้วก็กินพวกแบคทีเรียต่างดาวเนี่ยเป็นอาหารแทน แต่แน่นอนครับการกินแค่แบคทีเรียตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่อิ่มครับผมจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่เลขแคลเต็มไปหมดจนแอบคิดนะครับว่าถ้าเอาวูล์ฟเวอรีนไปทำดาวเคราะห์เนี่ยน้องคงจะได้กินดาวแบบอิ่มเต็มบุฟเฟ่เลยทีเดียว <laughs> แต่น้องคงทำได้แค่คิดครับผมเพราะเกิดเอายีน X ไปขยายขนาดนั้นเนี่ยก็คงแตกไปแล้วล่ะครับและจุดพีคก็คือวันหนึ่งอยู่ๆน้องก็หิวมากจนทนไม่ไหวครับจะต้องหาวิธีแก้เลยไปขอให้มิสเตอร์แฟนตาสติกหรือรีดริชาร์ดเนี่ยที่เคยสู้กับพ่อของเธอเนี่ยให้ช่วยพอตรวจดูก็พบว่ามันมีปรสิตที่อยู่ในท้องของเธอด้วยครับแล้วมันเนี่ยคอยแย่งอาหารทำให้เธอเนี่ยหิวมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่รีบกำจัดมันออกไปนะผมน้องคงทนความหิวไม่ไหวแล้วก็ต้องกินโลกแน่ๆน้องเลยให้รีดรีดไอ้ปรสิตนี่ออกไปซะแม้ว่านั่นจะทำให้น้องเสี่ยงตายก็ตาม ในระหว่างที่กระบวนการกำลังจะเริ่มนะครับผมป้าป๋าก็โผล่มากาแล็กตัสได้เผยความจริงว่า
ก่อนหนูจะโตมาน่ารักขนาดนี้เนี่ย หนูก็เคยเป็นปรสิตมาก่อนนะลูก
สรุปน้องกาแล็กต้าท้องครับ